รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่คว้าแชมป์ติดต่อกันครับ
ดีมากครับ รู้สึกยังไงครับที่ได้แชมป์
ดีครับ รู้สึกดีครับ
รู้สึกยังไงครับที่ได้แชมป์
ดีใจครับ ดีใจมากครับ
รู้สึกยังไงครับที่ได้แชมป์
รู้สึกดีใจครับว่าผมโดนเตะแล้วแบบ น้ำตาจะไหลครับ มันเจ็บมากครับ
ทีมมองข้างหน้า เจ้าโฮชิทีมโยนยาวๆมาบอลตกโอ้โห จังหวะนี้เป็นลูกตีเสมอของโสมาภาโอ้โห แชมป์ติดเซฟเจ้าแชมป์และเป็นโสมาภาที่เป็นแชมป์ โอ้โห